ข่าวใหญ่ที่หลายคนอาจยังไม่รู้คือความจริงเบื้องหลังข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้นกับคิมซูฮยอนนักแสดงชื่อดังซึ่งกลายเป็นประเด็นร้อนแรงในวงการบันเทิงข้อเท็จจริงนี้อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อเรื่องราวทั้งหมดอย่างสิ้นเชิง แต่ก็มีจุดที่หลายคนยังเข้าใจผิดและพลาดไปซ่อนอยู่ในรายละเอียดสำคัญนั่นคือหลักฐานและข้อมูลที่ถูกนำเสนอในคดีนี้ซึ่งถ้าหากคุณได้รู้ความจริงแบบครบถ้วนจะพบว่ามีการสร้างหลักฐานปลอมขึ้นมาและมีความคลาดเคลื่อนในข้อมูลหลายจุดอย่างน่าสนใจเริ่มกันที่นายโกซังรกทนายความฝ่ายคิมซูฮยอนซึ่งเป็นตัวแทน ของนักแสดงและบริษัทกฎหมายฟรีได้ออกมาเปิดเผยและเรียกร้องให้ครอบครัวของคิมแซนรวมถึงพิธีกรรายการกโรซิโรอินสติจูตอย่างคิมเซอุยเปิดเผยข้อมูลที่มาของข้อความในแชท KakaoTalk ให้ชัดเจนมากขึ้นเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของคิมซูฮยอน โดยเน้นว่าข้อความในแชทที่ถูกอ้างอิงนั้นเป็นของปลอมและภาพที่เชื่อมโยงก็มีความผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริงอย่างชัดเจน นายโกซังรกได้โพสต์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ของเขาอย่างเปิดเผยเรียกร้องให้ทั้งคิมเซอุยและครอบครัวของคิมแซนเปิดเผยหลักฐานที่แท้จริงต่อสาธารณะเพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าข้อความในบทสนทนา KakaoTalk ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ถูกอ้างอิงนั้นเป็นของนักแสดงคิมซูฮยอนจริงๆหรือไม่เขายังชี้แจงว่ารูปภาพที่คิมแซนเคยโพสต์และลบไปอย่างรวดเร็วในช่วงที่ละคร Queen of Tears กำลังออกอากาศนั้นเป็นภาพที่ถ่ายไว้ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบ ตอนที่เขายังเรียนอยู่ปีที่สองในมหาวิทยาลัยซึ่งขัดแย้งกับค่ะ ข้อมูลที่อ้างว่าเป็นภาพถ่ายปี สองพันสิบหก อย่างสิ้นเชิงนายโกยังเน้นย้ำว่าคิมแซนก็รู้ดีว่าความจริงเป็นอย่างไรและพยายามอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องความเป็นส่วนตัวและไม่ให้ข้อมูลนี้หลุดออกสู่สาธารณะโดยง่าย ในส่วนของทนายความของคิมซูฮยอนก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าหลังจากเขาได้เข้ามารับหน้าที่ในคดีนี้และปฏิเสธข้อกล่าวหาบางส่วนรวมถึงเรียกร้องให้เปิดเผยหลักฐานอย่างชัดเจนเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้รับคำตอบใดๆจากฝ่ายที่เกี่ยวข้องเป็นเวลากว่าเกือบหนึ่งเดือนแล้วซึ่งเป็นเรื่องที่น่าคิดและน่าตั้งคำถามต่อความโปร่งใสของกระบวนการสอบสวนนี้ และนี่คือจุดสำคัญที่หลายคนอาจพลาดไป นายโกยืนยันว่าข้อความในแชท KakaoTalk ที่ถูกอ้างว่ามีการพูดคุยระหว่างคิมแซนกับคิมซูฮยอนนั้นเป็นข้อมูลปลอมที่ถูกสร้างขึ้นโดยเจตนาเขาให้ข้อมูลว่าในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนซึ่งเป็นช่วงเวลาที่อ้างกันว่ามีการสนทนาคิมซูฮยอนอยู่ในกองถ่ายภาพยนตร์เรื่องเรียวตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำโดยเขายืนยันว่าเขาไม่สามารถพบปะหรือมีนัดหมายในวันนั้นได้เลยเนื่องจากต้องทำงานถ่ายทำอย่างเต็มที่ซึ่งเป็นหลักฐานชัดเจนที่ปฏิเสธข้ออ้างที่อ้างว่าเป็นหลักฐานในคดีนี้ ในที่สุดนายโกก็ได้เรียกร้องให้มีการนำเสนอหลักฐานที่ชัดเจนและระบุชื่อบุคคลในบทสนทนา KakaoTalk ช่วงเวลาดังกล่าวให้ชัดเจนว่าเป็นของคิมซูฮยอนจริงๆรวมถึงขอให้คิมเซอุยส่งเนื้อหาทั้งหมดของกลุ่มแชท KakaoTalk ที่เขากล่าวถึงในรายการเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมให้กับเจ้าหน้าที่สอบสวนเพื่อความโปร่งใสและความยุติธรรมในกระบวนการนี้การเปิดเผยข้อมูลที่ถูกต้องและตรวจสอบได้เท่านั้นที่จะช่วยให้สังคมเข้าใจข้อเท็จจริงอย่างแท้จริงและเป็นการป้องกันความเข้าใจผิดหรือการใส่ร้ายในอนาคต